ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ตอน หลวงปู่สวงแผ่บารมีช่วยถึงสงขลา หลายต่อหลายท่านที่ติดต่อเข้ามาที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย สิ่งแรกที่ทุกท่านมักจะพูดเหมือนกันก็คือว่า ท่านไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย จู่ๆเรื่องราวของหลวงปู่สวงของทางช่อง ก็เด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ ทำให้เขาต้องเปิดดู ดูไปดูมาจนเกิดความศรัทธาขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย เรามักจะได้ยินประโยคที่คุ้นหูว่า หลวงปู่สวงพระอริยสงฆ์แดนอีสานใต้อยู่เสมอๆนั่นอาจจะเป็นเพราะว่า ตอนที่หลวงปู่ยังไม่ละสังขารท่านมักจะธุดงค์อยู่ตามเขตชายแดนระหว่างอีสานตอนใต้กับกัมพูชา นั่นเองที่ทำให้ทุกคนให้ฉายาท่านแบบนั้น แต่จริงๆแล้ว ไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ที่ใดในโลกใบนี้ หากแต่ท่านมีจิตที่ศรัทธาแล้ว หลวงปู่ก็จะรับรู้ได้หมด เมื่อใด ที่ทุกท่านเดือดร้อนทุกกายทุกใจ แล้วตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงหลวงปู่สวงทุกท่านจะได้พบกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ขนาดน้องคนหนึ่งที่อยู่ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ทางช่องได้เคยนำเสนอเรื่องราว จากคำให้สัมภาษณ์มานำเสนอให้ท่านได้รับฟังไปแล้ว และนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่ไม่เคยพบเจอกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย แต่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงมาก และก็ยังไม่ใช่คนอีสานด้วย สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวง จากการได้รับชมคลิปของทางช่อง จนทำให้เขาต้องค้นหาเหรียญหลวงปู่สวงเพื่อนำมาบูชา เรามารับฟังเรื่องราวความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวง จนนำพาให้เขาได้พบกับปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง แม้ไม่เคยพบเจอกันมาก่อน จากคุณทวีจังหวัดสงขลากันครับ เอ่อคุณทวีนี่อยู่ที่ไหนฮะ
ผมอยู่สงขลาครับ
สงขลาเอ่อ
ครับ
แล้ว เอ่อรู้จักกับหลวงปู่สวงจากทางไหนอาทิตย์แรกฮะ
ผมเอ่อรู้จักจากของคุณอดิชัยเนี่ยครับ
เหรอ เออ
ครับ
ดูมานานดูนานหรือยังฮะ
ตอนนั้นผมติด ก็ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
อ๋อก็ไม่นานมานี้เองครับ
ครับผมครับ
อืม
ผมก็เลยว่า ตอนกักตัวตอนติดโควิด ผมก็
อืม
เลยว่า เออ ดูก็ดูก็ดีดขึ้นมารายการของคุณอดิชัย พอมีคาถาหลวงปู่ ผมก็สวดสวด แต่วันนั้นนะผมกินกินข้าวแล้วมีก้างติดคอ
อืม อืม
ก้างติดคอแล้วผมก็ สวดคาถาหลวงปู่ ก็ เอาน้ำมาแก้วหนึ่งก็สวดคาถาหลวงปู่ ผมกินเข้าไป
อืม
พอกินปั๊บเหมือนกับมีเหมือนกับที่เรา ถอนขึ้นมาจากคอครับ แล้วก็ลงกึดไปหายไปเลย
อืม อืม
เออผมก็ เออ คาถาท่านก็ โอ้ศักดิ์สิทธิ์ใช้ได้
อืมธรรมดาแค่น้ำอย่างเดียวมันคงไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ผม เอาข้าว ข้าวปั้นเป็นปั้นปั้นก็กลืนก็ไม่หาย
อืม อืม
ก็ไม่หายยังเจ็บคอกินอะไรไม่ได้ ผมก็
เหรอ
นึกถึงคาถาหลวงปู่ ผมก็สวดคาถาหลวงปู่
อืม
อืมก็เลยนั่นแหละผมมาลองสวดดูว่าเออมาเสกน้ำแล้วก็เป่าลงไป ผมกินแล้วก็เออ หลุดออกมาเลยครับเออนั่นนะผม
อืม
ผมเลยทึ่งเลยว่าโอ้หลวงปู่สวงนี่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ก็อยู่มาอีกประมาณทักเจ็ดวันได้
อืม ครับ
เมียผมก็เป็นเหมือนผมเนี่ยครับ
เหรอ
กินกับ ก้างติดคอเหมือนกัน
อ้าว
ครับ ผมก็เลยเอ๊ะ ก็เอาทำน้ำมนต์อีกแล้วก็กินเข้าไปก็ก็ หายอีกเหมือนกัน
เออ
นะครับ แล้วก็วันนั้นผมก็เลยว่า
อืม
ว่าหลวงปู่ครับ ถ้าว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะ ผมอยากจะได้เหรียญหลวงปู่เนี่ย มาขึ้นขึ้นคอสักองค์ ไม่ว่าของของแท้หรือของเก๊
อืม อืม
ผมพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ดีดขึ้นมาเลยว่า อ่า ของวัดอะไรเขาบอกว่าอยู่ในกรุงเทพ
อยู่ในกรุงเทพ
ก็สามองค์สี่สี่ร้อยครับผมผมก็เลยสั่งไปทางเฟซเนี่ยครับ
อืม ครับ
เออก็มาเป็นเหรียญหลวงปู่แต่ว่าเขียนข้างหลัง วัดไพรพัฒนา
เอ๊ะ อ๋อ อืมเป็นของพวกของ Lazada อะไรพวกนี้นะมั้ง
ครับ ผมผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า
เออ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นของที่วัดไพรพัฒนานี่เหรียญของหลวงพ่อพุฒนี่แกจะแพงนะ
ครับผม โอ
แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญของแกจะแพง
้ โอ้ครับครับก็นี่นี่เนี่ย
ครับแต่เป็นของวัดไพร
ผมก็เลยสั่งไปทางเฟซสามองค์อันนั้น
เออ เขามาส่งแล้วใช่ไหม
อ่าสามองค์สี่ร้อยครับ มาส่งเรียบร้อยเลยมาส่งให้
อืม อืม
ผมก็ถามไปว่า จากของที่ไหนเขาบอกว่าของกรุงเทพของวัดอะไรในกรุงเทพเนี่ย
อืม
เออก็โอเค
ถ้าหากว่าเป็นวัดในกรุงเทพจะไม่มีใช้ชื่อว่าวัดไพรพัฒนา เพราะว่าในกรุงเทพนี่
โอ้ครับ
ก็จะมี ก็จะสร้างในกรุงเทพก็จะมีเอ้าก็ไม่ได้สร้างแล้วคือวัดเลียบราชบำรุงที่หลวงปู่สวงมาที่นี่เอ่อแล้วก็
โอ้
ลูกศิษย์ท่านก็คือ พระอาจารย์สร้อยก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระอาจารย์สร้อยก็เป็นเจ้าอาวาสวัดเลียบก็ไม่ได้ทำแกมรณภาพไปแล้ว
โอ้ โอ้
ในกรุงเทพจะไม่มีเป็นหลวงปู่จะไม่มี
โอ้ครับ มันมันอยู่อยู่ใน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 เฟซเนี่ยครับพอหลังจากเปิดดูรายการคุณอดิชัยปั๊บ
อื ม ครับ
พอจบปั๊บมันก็ดีดขึ้นมาเลยว่าอ๋อเนี่ย
อืม
สามองค์ผมว่าเออ ไม่ว่าเพราะผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเราศรัทธาหลวงปู่แล้วอะไรก็ได้
ครับผมผมเนี่ยผมก็ว่าวันนั้นผมพาเมียไป
นะ อืม
โรงพยาบาล
อืม อืม
ก็ไม่มีที่จอด
อืม
ไม่มีที่จอดแล้วก็พอดีแฟนผมไม่ได้เอาแมสไป
อืม
โรงพยาบาลก็ไม่ให้เข้า
อืม
ผมว่าตอนนั้นผมได้เหรียญหลวงปู่มาแล้วผมก็แฝงแล้วผมบอก
อ่า อืม
หลวงปู่ครับ หลวงปู่ช่วยหาที่จอดรถให้ผมหน่อยเถอะ
อืม
เพราะในโรงพยาบาลตอนเช้าเนี่ยจะไม่มีที่จอดรถเลยเต็มหมด
อืม
เมียผมก็โทรบอกพ่อ หาที่จอดได้ยังทางโรงพยาบาลไม่ให้เข้า
อืม เหรอ
ผมก็หยิบเหรียญหลวงปู่มาก็กำแล้วก็บอก หลวงปู่ครับช่วยหาที่จอดรถให้ลูกหน่อยเถอะ
อืม
คุณเชื่อไหมว่าผมขับเข้าไปปั๊บ รถคันนั้นถอยออกมาเลยแล้วผมเสียบได้แล้วก็วิ่งไปที่
อืม
เมียผม ผมบอกโอ้ <laughs> เนี่ย
อันนี้ก็คือเหตุการณ์แบบนี้นะคือผมเจอมาจนแบบว่า ไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยผมเจอมาแบบนี้แต่ละวันแต่ละวันที่ผมจะขอหลวงปู่เป็นลักษณะแบบนี้ตลอดฝนตกฟ้าร้องอะไรต่ออะไรที่จอดรถ
ครับ โอ้ โอ้
อะไรต่ออะไรเนี่ยผมได้เป๊ะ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 ตลอด
ครับเนี่ยผมก็เหมือนกันผมว่าว่า
เพราะ อืม ผมถึงได้ศรัทธาหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก
ครับผมเนี่ยตอนนี้ผมก็สวดคาถาหลวงปู่สวงก่อนนอน
อืม
คาถาแล้วก็ อ่า พอผมตอนนี้ผมไหว้พระทุกคืน
ได้ดีแล้วก็
สวด สวดคาถาชินบัญชร
ทำทำขันธ์ห้าถวายปู่
โอ้ผมยังไม่ได้ทำเลยถวายขันธ์ห้าปู่เนี่ยไม่รู้ว่า
เออ ครับต้องทำขันธ์ห้าถวายปู่
ทำยังไง เขามีอะไรมั่งครับ
เออ เออมีใบตองทำเป็นกลวยแล้วก็ใส่เทียนเล็กๆเล่มหนึ่ง
ครับ
ทำกลวยในห้าอัน นะขันธ์ห้า
โอ้
แล้วก็มีธูปเสียบไว้
ครับ
แต่ละอันแต่ละอันแล้วก็ดอกไม้สักดอกเล็กๆอะไรขาวๆสักสามดอก อืมสีขาวๆนั่นแหละฮะแล้วก็ใส่พานแล้วก็มีผ้าขาวสักผืนหนึ่ง
โอ้ครับครับ
แล้วก็ใส่ตังไปสิบสองบาท
อ๋อ อ๋อครับครับ
อืมแล้วก็บอกปู่ นะ
โอ้
อืม
เนี่ยตอนนี้ตั้งแต่ผมได้เหรียญหลวงปู่เนี่ยผมจะถูกลอตเตอรี่บ่อยมากเลย
อืม
เออผมถูกบ่อยมากเลยตอนนี้
อืมอืม
สาม สามครั้งนะครับตอนนั้นก็ได้สามตัวมา
เลย อืม
สามใบ แล้วก็มางวดที่แล้วงวดก่อนนู้นผมได้มาสองใบ
อืม
สองตัวแล้วมางวดนี้ได้ใบหนึ่ง <laughs> เออบอกว่า
<chuckles> เออแสดงว่าต้องมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่แน่ๆอืม
ครับเออผมว่าเลยผมสวดมนต์หลวงปู่ทุกก่อนก่อนนอนทุกคืน
อืมแล้วโทษทีฮะคุณทวีทำอะไรอยู่ที่สงขลา
อ๋อผมตอนนี้เมื่อก่อนผมทำเรือน้ำมันอยู่ครับแล้วผมเกษียณอายุแล้วครับ
เออ โอ้ครับ
เมื่อก่อนผมทำงานของบริษัทเชฟรอนอยู่
อือฮึ เออ
แล้วก็เกษียณอายุแล้วตอนนี้ก็อยู่บ้านเฉย
ก็ยังดีนะมีเงินเก็บอืมไม่ลำบาก
ๆ
<chuckles>
ครับครับ
เออ
แล้วเนี่ยผมว่ามันมันก็แปลกนะว่าเออผมอยู่ดีๆแล้วผมก็ไอ
ครับครับ
รายการคุณอดิชัยดีดขึ้นมา
อืม
ผมก็ดูเหมือนจะจะจะทุกรายการเลย
ครับผม
ตั้งแต่หลวงปู่มา มาอยู่ใน ไอกระท่อมสูงกระท่อมอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
ผมก็พยายามที่จะติดตามเรื่องราวของหลวงปู่สวง แล้วในช่องของผมนี่ก็แบบว่าจะสร้างนู่นสร้างนี่ร่วมบุญกันอะไรต่ออะไรนะฮะ อืม
โอ้ครับครับ
และเงินทองนี่ผมก็ยังปวดหัวอยู่ผู้ทำให้เอ่อพระอาจารย์ชนเลขบัญชีไม่ตรงอีก
โอ้โอ้
อืม ก็เลยมีปัญหา ลบสองครั้งแล้ว
โอ้
ครั้งแรกเอาเบอร์บัญชีของพระอาจารย์ชนลงไป พระอาจารย์ชนบอกว่าไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นที่ครหาได้ว่าเป็นสร้างโบสถ์แล้วเอาชื่อบัญชีท่านอ่ะก็เปลี่ยนใหม่เป็นชื่อบัญชีของทางวัด หนองบัวหิ่ง ลงไปแล้วอ้าว
โอ้
กลับกลายเป็นว่าไอ้เลขบัญชีมาผิดอีกคนก็คนก็ทำบุญว่าไอ้ทำไมมันโอนไม่ได้ผมลองโอนดูอ้าวผมก็โอนไม่ได้เพราะเลขบัญชีผิด
ครับครับ โอ้
อืม
เอ่อวันนั้นผมโทรไปถามทางวัดอ่าอะไรหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเพชรอะไรเนี่ย
ของวัดป่าพานเพชรครับ
ครับอ่าบอกว่าอ่าองค์หนึ่งสองพัน
อืม
แต่ถ้าจะอ่า สร้างโบสถ์หรือสร้างกำแพงไม่แน่ใจองค์ละห้าพัน
เหรอ
ครับ ผมก็
อืม
ผมยังยังนั่นอยู่อย่างเนี้ยก็เลยว่าเนี่ยผมได้เหรียญมาสามเหรียญก็แบ่งกันตอนนี้ให้
อืม
ให้ให้เมียผมแฝนเหรียญให้ลูกสาวเหรียญนะผมเหรียญ
<chuckles> อ่าฮะ แล้วคุณทวีอยู่อ่าที่ขอที่อยู่หน่อยได้ไหมครับผมจะให้เหรียญหนึ่งอ่ะ
ครับ
ผมอาจจะเอาเอาเอาเหรียญที่เป็นของวัดไพรให้ไป นะฮะ
โอ้ครับครับ
อันนี้อันนี้คือของแท้แน่นอนเลย
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่าหลวงพ่อพุฒจะให้ผมเอาไว้ให้แจกบรรดา เอฟ ซี ภายในช่อง
ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ไม่นั่นแหละครับหลวงปู่นี่ก็
อืม
ครับนั่นแหละผมมีอยู่แค่นั้นนะครับ
แล้วแฟนแฟน
เพราะผมเพิ่งติดตามรายการ
อ๋อครับแล้วแฟนก็แฟนก็เชื่อเลยใช่ไหมแฟน
ใช่ใช่แฟนผมก็เชื่อเพราะว่าผมเอาใส่กระเป๋าไปวันนั้นโดนล้วงกระเป๋าไป
เหรออ้าว
โดนล้วงกระเป๋าแต่ว่าได้แต่ได้แบงค์พันไม่ได้ได้แบงค์ร้อยไปอย่างเดียวแบงค์แบงค์ร้อยได้ไปได้ไปสี่พัน
เหรอ อุ้ย
ก็อยู่พอหวยหวยออกแล้วก็ได้คืนมาหลวงปู่ให้เป็นถูก ถูกลอตเตอรี่เนี่ย
อืม อ๋อ
<laughs> ครับ
เออ หลวงปู่หลวงปู่สุดยอดนะ
ดีว่า มีมีแบงค์พันอยู่หมื่นสามแล้วก็
อืม
มีมีทองอยู่อะไรอยู่ในกระเป๋านั้นหมดเลยแต่ว่ามันได้แค่
อ้าวแล้วทำไมใส่ไปเยอะแยะอย่างนั้นฮะ
ก็ก็คือว่า ผมไปตลาดไงวันนั้นก็ไปซื้อของทำบุญด้วย
อืม อืม
ก็เลยว่าเออโอเคไม่เป็นไรหลวงปู่ให้คืนแล้ว
อืมอืมแต่พอดีที่ที่หายไปกับหลวงปู่ให้มันสมดุลกันไหม
<laughs> ครับผมสมดุลกัน เออ
<laughs> หลวงปู่ไม่ได้แถมให้อีกหน่อยเหรอ
<laughs> มาหลวงปู่ท่านก็ให้บ่อยๆไหม
เออครับ อืม
<laughs> เออ
โอเคแล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยกันแล้วกันนะครับ อืม
ครับผมผมติดตามตลอดแหละครับผมเปิดรายการโอ้นี่ผม
ว่า มัน มันมีมันมีกดกดติดตามได้กดติดตามหรือเปล่าครับ
เปิดยูทูบดูตลอด อ๋อครับกดติดตามด้วย
อ๋อโอเค
กดกระดิ่งกดติดตาม
ครับผมเอาละครับ
ครับผม
ยังไงก็หลวงปู่คุ้มครองนะครับรักษาสุขภาพนะครับ อ่า
ครับผมครับครับครับ
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอดิชัยสวัสดีครับ
ขอเพียงท่านมีความศรัทธาเกิดขึ้นในใจ แล้วปาฏิหาริย์ที่ทุกท่านไม่คาดคิด จะเกิดขึ้นกับทุกท่าน หากท่านขาดซึ่งความศรัทธา ต่อให้ท่านอธิษฐานร้องขอเพียงใด ท่านก็จะยังไม่ได้รับในสิ่งที่ตั้งใจ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ